ของพระเจ้า ในหนังสือมัทธิวบทที่ 24 ข้อที่ 14 องค์พระเยซูคริสต์ผู้ทรงเป็นทางนั้นทรงเป็นทางเดียวสำหรับมนุษย์ที่จะมาถึงพระเจ้าได้ทรงตรัสไว้ว่า ข่าวประเสริฐเรื่องอาณาจักรนี้ คืออาณาจักรของพระเจ้า จะประกาศไปทั่วโลกให้เป็นคำพยานแก่บรรดาประชาชาติ แล้วที่สุดปลายจะมาถึง ข่าวประเสริฐเรื่องอาณาจักรของพระเจ้าจะถูกการประกาศทั่วโลกเพื่อจะเป็นพยาน เพื่อจะเป็นพยานแก่บรรดาประชาชาติ ถึงจะเป็นพยานได้ และต้องเข้าใจว่าอาณาจักรพระเจ้าเป็นอย่างไร ถึงจะเข้าใจว่าอาณาจักรพระเจ้าเป็นอย่างไรเราต้องเข้าใจว่าพระเจ้าทรงเป็นใคร ตามที่มีคำเขียนไว้ว่าใน1 ยอห์นบทที่4ข้อที่8ผู้ที่ไม่รักไม่รู้จักพระเจ้าเพราะพระเจ้าทรงเป็นความรัก พระเจ้าผู้ทรงสร้างฟ้าสวรรค์แผ่นโลก ทรงเป็นความรัก และเรารู้ได้ไงว่าพระเจ้าทรงรักเราโดยว่า พระเจ้าทรงรักโลก จงได้ทรงประทานพระบุตรองค์เดียวของพระองค์คือองค์พระเยซูคริสต์เจ้าเพื่อทุกคนที่เชื่อในพระบุตรนั้นจะไม่พินาศแต่มีชีวิตนิรันดร์โดยว่าพระเจ้าทรงสำแดงความรักของพระองค์ต่อเราทั้งหลาย ขณะเมื่อเราเป็นคนบาป เพราะทุกคนเคยทำบาป มาไม่ถึงพระสิริของพระเจ้า เพราะเราทุกคนเคยทำบาป เราเป็นคนบาปทุกคน แล้วขณะเมื่อเราเป็นคนบาป องค์พระเยซูคริสต์เจ้า พระบุตรของพระเจ้าทรงสิ้นวายพระชนยอมตายบนไม้กางเขนเพราะความผิดบาปของเราถูกฝังไว้วันที่สามเป็นขึ้นใหม่ๆจากความตายตามที่เขียนไว้ในพระคัมภีร์ ความรักของพระเจ้าคืออย่างนี้ ไม่ใช่เรารักพระเจ้า พระเจ้ารักเราก่อน และทรงประทานพระบุตรของพระองค์เพื่อจะทรงช่วยเรารอด จากความผิดบาปของเรา เพราะมีข้อกำหนดสำหรับมนุษย์ว่ามีความตายครั้งเดียวหลังจากนั้นมีการพิพากษาฉันได้ ถ้าเราตายในความบาป ทุกการพิพากษาจากพระเจ้า แน่นอนมนุษย์เราทุกคน ควรจะตกนรก แต่เพราะว่าพระเจ้าทรงเป็นความรัก พระเจ้าทรงมีความปรารถนาเพื่อมนุษย์ทุกคนจะได้รับความรอด พระเจ้าทรงมีความปรารถนาเพื่อทุกคนจะได้กลับใจเสียใหม่เพราะพระเจ้าไม่ทรงพระประสงค์แก่เราทั้งหลายที่จะถูกพินาศ ที่จะตกนรก แต่พระเจ้าทรงมีความปรารถนาเพื่อมนุษย์เราทุกคนจะกลับใจเสียใหม่จะเชื่อเต็มใจในองค์พระเยซูคริสต์เพื่อจะได้รับความรอด เพราะว่าพระเจ้าไม่ได้ทรงประทานพระบุตรของพระองค์เสด็จเข้ามาในโลกนี้เพื่อจะทรงกล่าวโทษโลกนี้แต่เพื่อจะทรงช่วยโลกนี้ รอด โดยพระองค์ แล้วข่าวประเสริฐ เรื่องอาณาจักรของพระเจ้า ที่จะถูกการประกาศ ทั่วโลกเพื่อจะเป็นพยานแก่บรรดาประชาชาติจะต้องเป็นข่าวประเสริฐแห่งพระเจ้า จะต้องเป็นข่าวประเสริฐ แห่งความรัก และ ความรักของพระเจ้า ไม่ใช่แต่คำพูดเฉยๆความรักของพระเจ้าเป็นแต่การกระทำ เราได้เห็นชัดเจนว่าพระเจ้าทรงรักเราด้วยอะไร โดยว่าพระเจ้าทรงประทานพระบุตรของพระองค์พระเจ้าทรงสำแดงความรักของพระองค์ต่อเราทั้งหลายขณะเมื่อเราเป็นคนบาปพระองค์ทรงสิ้นไว้พระชนม์บนไม้กางเขนเพราะความผิดบาปของเราความรักของพระเจ้าเป็นความรักที่มีแต่การกระทำ ไม่ใช่มีแต่คำพูดเฉยๆ แล้วถึงข่าวประเสริฐ เรื่องอาณาจักรของพระเจ้าจะถูกการประกาศทั่วโลกเพื่อจะเป็นพยานแก่บรรดาประชาชาติ จะต้องมีแต่ความรัก จะต้องมีแต่การกระทำด้วย ไม่ใช่มีแต่คำพูดเฉยๆถ้าใครออกไปประกาศข่าวประเสริฐ แต่มีแต่คำพูดอย่างเดียว มีแต่แจกหนังสืออย่างเดียว ข่าวประเสริฐนั้นไม่ได้เป็นพยานแก่บรรดาประชาชาติ เหมือนแต่ทุกศาสนาเลยสอนแต่คนอื่น ถึงข่าวประเสริฐเรื่องอาณาจักรพระเจ้าทุกการประกาศเพื่อจะเป็นพยานแก่บรรดาประชาชาติ จะต้องเป็นข่าวประเสริฐที่มีแต่ความรัก ของพระเจ้า แน่นอน เราทั้งหลายที่ออกไปเผยแพร่ข่าวประเสริฐนี้ จะต้องเป็นคนที่รับคำบังเกิดใหม่ก่อน เหมือนผมเมื่อ30 ปีที่แล้ว ก่อนนั้นเป็นคนบาปตัวเอกเลย แต่เมื่อ30 ปีที่แล้วได้กลับใจเสียใหม่เชื่อเต็มใจในองค์พระเยซูคริสต์รับการบังเกิดใหม่โดยว่าในพระคริสต์ได้ถูกสร้างใหม่ ความรักของพระเจ้าได้เข้าสู่จิตใจของเราทางพระวิญญาณของพระองค์เมื่อเราบังเกิดใหม่ด้วยพระวิญญาณของพระเจ้าความรักของพระเจ้าได้เข้าสู่จิตใจของเรา และเราออกไปประกาศเผยแพร่ข่าวประเสริฐ ด้วยแต่ความรัก ของพระเจ้า เมื่อ30 ปีที่แล้ว วันแรก ที่ผมมาขับใจเชื่อเต็มใจของพระเยซูคริสต์ คนแรกที่ผมเผยแพร่คือแฟนผม เขาได้มาขับใจเชื่อในพระเยซูคริสต์เหมือนกัน ไม่ใช่ด้วยแต่คำพูดของผมเลยพอตอนนั้นเพิ่งจะเชื่อในพระเยซูวันเดียวยังไม่รู้เรื่องเกี่ยวกับข่าวประเสริฐของพระคริสต์ แต่รู้อย่างเดียวว่าจะเป็น Christian แล้วจะเชื่อในพระเยซูแล้ว และชีวิตเปลี่ยน ความรักของพระเจ้าได้เข้าสู่จิตใจของเราทางพระวิญญาณพระองค์และแฟนที่เราอยู่ด้วยกัน3 ปีก่อนที่มาเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์ที่รู้จักผมดีกว่าคนอื่นเลยรู้จักผมดีกว่าพ่อแม่ของผมอีกเลยรู้จักผมดีกว่าทุกคนเลยอยู่กับผม3 ปีเลยเห็นแต่ทุกสิ่งเลยรู้อยู่ว่า ผมเปลี่ยนชีวิตตัวเองไม่ได้ รู้อยู่ว่าผมต้องการที่จะเปลี่ยน เราเห็นด้วยสายตา ชีวิตผมเปลี่ยนจริงๆทำให้แฟนผมมาเชื่อวางใจในพระเยซูคริสต์ แล้วในวันนั้นเราสองคนไปที่อำเภอจดทะเบียนสมรสได้เป็นสามีภรรยาถูกกฎหมาย เพราะเราเอาจริงจังกับพระเจ้า รู้อยู่ตอนที่มาขับใจเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์ที่เราอยู่ด้วยกันด้วยไม่จดทะเบียนสมรสที่ไม่ได้เป็นสามีภรรยาเป็นความบาปในสายพระเนตรของพระเจ้าคือในวันนั้นเราไปที่อำเภอจดทะเบียนสมรสได้เป็นสามีภรรยา เพราะว่าความรักของพระเจ้าไม่ใช่มีแต่คำพูดเฉยๆมีแต่การกระทำก่อนเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์3 ปี ผมจะพูดกับแฟนเรารัก ผมรักคน I love you แต่ไม่เคยมีการกระทำ แต่เมื่อเอาจริงจังกับพระเจ้าเมื่อขับใจเสียใหม่เชื่อเต็มใจเดียวพระเยซูคริสต์รับกำบังเกิดใหม่ที่มีความรักพระเจ้าได้เข้าสู่จิตใจของเราความรักนั้นไม่ได้เป็นแต่คำพูดเฉยๆมีแต่การกระทำในวันนั้นเลยแต่งงานเลยเอาจริงจังเลยจดทะเบียนสมรสเป็นสามีภรรยาเลย แฟนเห็นว่าชีวิตผมเปลี่ยนด้วยแต่การกระทำด้วยแต่ความรักของพระเจ้า เพราะว่า เมื่อเรารับกำบังเกิดใหม่ ความรักของพระเจ้าได้เข้าสู่จิตใจของเราทางพระวิญญาณของพระองค์เป็นความรักที่มีแต่การกระทำและเมื่อเราดำเนินชีวิตในความรักนั้นที่เข้าสู่จิตใจของเราทางพระวิญญาณพระองค์คือความรักของพระเจ้า เราทำให้ธรรมะของพระเจ้า สรุปได้สำเร็จได้เลย เราทำให้ ธรรมบัญญัติกับพระเจ้า สำเร็จในชีวิตของเราได้เราได้เป็นผู้ชอบธรรมในสายพระเนตรกับพระเจ้าได้ ด้วยแต่ความรักของพระองค์ ว่าพระเจ้าทรงเป็นความรัก เมื่อเราเชื่อวางใจในพระเยซูคริสต์แล้ว จดทะเบียนสมรสเป็นสามีภรรยา วันอาทิตย์นั้นที่มาถึงเราไปที่โบสถ์ของพระคริสต์เพื่อจะมานมัสการพระเจ้า แล้วขณะที่เรานมัสการพระเจ้าในวันนั้นผมได้รับบัพติศมาในพระวิญญาณบริสุทธิ์ แล้วในวันนั้นในโบสถ์นั้นได้เห็นมีการอัศจรรย์คือมีคนหนึ่งที่ไม่เคยเดินหลายปีเป็น อัมพฤกษ์และอัมพาต ที่เดินไม่ได้ใช้แขนไม่ได้หายเลยสายตาเห็นมีการอัศจรรย์เกิดขึ้นด้วยพระนามพระเยซูคริสต์เขาได้หายได้ลุกขึ้นเดินได้ ผมเห็นว่าเป็นการอัศจรรย์ แล้วในวันอาทิตย์เรากลับไปที่พักตอนเย็น ผมคิดว่า ผมจะทำไม่ได้ เพราะจริงๆแล้วใครก็ทำไม่ได้จะต้องเป็นแต่พระวิญญาณบริสุทธิ์ แต่ผมเข้าใจผิด ผมคิดว่าผมต้องทำด้วยแต่เนื้อหนัง เป็น Christian ด้วยแต่กำลังของมนุษย์ไม่ได้เลยต้องรับการบังเกิดใหม่และผมคิดว่าตามเนื้อหนังทำไม่ได้ ในคืนนั้น ผมคิดว่าจะร้องไห้ คิดว่าจะไม่เอาแล้วเพราะคิดว่าจะรักษาตัวเองไม่ได้ แล้วในคืนนั้นวันอาทิตย์วันแรกที่หลังจากรับคำบังเกิดใหม่ผมกับแฟนภรรยาไปเที่ยวที่เราเคยเที่ยวแต่ก่อนที่สีลมซอยสี่ และเมื่อเราไปเที่ยวนั้นในวันนั้น เหม็นที่เราเที่ยว เมื่อก่อนไม่มีความรู้สึกว่าเหม็นแต่ในวันนั้นเหม็นจริงๆเพราะว่าถูกสร้างใหม่ในองค์พระคริสต์เจ้า เพลงก็เสียงดังมาก ปกติจะเสียงดังอยู่แล้วแต่ไม่มีความรู้สึกเลยก่อนที่รับคำบังเกิดใหม่แต่หลังจากรับคำบังเกิดใหม่แล้วไม่มีสันติสุขที่เที่ยวไม่ชอบที่จะเพลงเสียงดังแล้ว แล้วที่สำคัญ ผมเห็นทุกคนเลย ที่แต่ก่อนคิดว่าเป็นเพื่อนกัน ใส่หน้ากากหมดเลย เห็นทุกคนเลย ไม่จริงจังเลยใส่แต่หน้ากากเลยไว้ใจใครไม่ได้ในเที่ยวสมัยก่อนคิดว่าเป็นเพื่อนกัน คิดว่าไว้ใจกันได้ แต่เมื่อเราได้รับคำบังเกิดไปเราเห็นชัดเจนว่าคนบาปอย่างนั้น ไว้ใจกันไม่ได้ใส่แต่หน้ากาก แล้วในคืนนั้น มีคนหนึ่งมาจากอเมริกาเขาเป็นลูกครึ่งอเมริกา Thai ผมเป็นลูกครึ่งอเมริกาเวียดนามเขารู้ว่าผมมีชื่อเสียงด้วยการตีกันเพราะเมื่อก่อนผมเคยเป็นนักมวยแล้วไปเที่ยวก็จะตีกันแล้วคนจะรู้ว่าผมตีกันได้ เขาอยากจะมีชื่อเสียงเขามาหาเพื่อจะหาเรื่อง อยากจะมาตีกันสองคน เขาเชื่อว่าถ้ามาชนะผมได้เขาจะได้มีชื่อเสียง ในวันนั้นไม่อยากจะตีกันเลย ปกติผมเที่ยวเพื่อจะตีกันเมื่อก่อนนี้ผมชอบตีกันเลยเพราะว่า ผมมีแต่ความเกลียดเมื่อก่อนในใจมีแต่ความเกลียดเลยมาจากสงครามพ่อเป็นทหารแม่เป็นคนเวียดนามแล้วตอนอายุ5 ขวบพ่อแม่แตกแยกกันเลยแล้วฝ่ายพ่อฝ่ายแม่ไม่เลี้ยงผมเลยทำให้ผมมีแต่ความเกลียดในใจ แล้วอยู่กับครอบครัวฝรั่งเขาดูหมิ่นผมเพราะมีเชื้อสายเวียดนามอยู่กับครอบครัวเวียดนามยิ่งดูหมิ่นผมเลยเพราะมีเชื้อสายฝรั่งอยู่กับใครไม่ได้เมื่อก่อนโตมามีแต่ความเกลียดในใจชอบตีกัน แต่หลังจากเรารับคำบังเกิดใหม่เกิดอะไรขึ้น ความรักของพระเจ้าได้เข้าสู่จิตใจของเราทางพระวิญญาณของพระองค์ได้ถูกสร้างใหม่ในองค์พระคริสต์เจ้าถึง ไม่อยากจะตีกัน คนนั้นหาเรื่องเรื่อยๆด่าผมว่าผมเรื่อยๆสุดท้ายมาจับภรรยาไม่ยอมปล่อย ต้องตีกันแล้วก็ต้องดูแลภรรยา เราสองคนออกจากที่เที่ยวไปที่จอดรถในสีลมซอยสี่ขึ้นไปชั้นสี่เพื่อจะมาตีกัน แล้วตอนที่จะมาตีกันไปแล้วเขาก็ยิงหมัดเพราะว่าเขามาจากอเมริกาเขาก็ต่อยหมัดเป็นแต่เราป้องกันได้เพราะมาจากเมืองไทยเคยต่อยมวยไทย และเพราะเขายิงหมัดอย่างเดียวเขาไม่ระวังคอเพราะในอเมริกาเขาจะไม่ตีคอเลย แต่ในเมืองไทยจะมีการเตะก้านคอ เมื่อเขายิงหมัดผมป้องกันเลยจะเตะก้านคอแต่เมื่อผมเตะ ในข้างใน ไม่ให้เขาโดนแขนที่คอเพราะเขาจะหลับเลยทุกน็อกเลยแต่ภาษามวยหรือว่าเช็คบิลเลย เมื่อวางแขนไปแล้ว ในวินาทีนั้นผมเอาตัวลง เพื่อจะไม่โดนแขน แข่งเพื่อจะโดนเท้าผมเลย เมื่อโดนเท้าผมแล้วเขากำลังจะล้มผมมารับเขาไม่ให้เขาล้มให้เขานั่ง แล้วเกิดอะไรขึ้น จากข้างในผม มีแต่พระคำของพระเจ้าออกมา พระคำเกี่ยวกับข่าวประเสริฐของพระเจ้า ด้วยแต่ความรัก เพราะว่ามาจากพระวิญญาณของพระเจ้า ไม่ได้เป็นถ้อยคำที่เราท่องไว้ แล้วมาจากแต่ความคิดและท่องไม่ใช่ เป็นถ้อยคำ ที่มาจากพระวิญญาณของพระเจ้า และเพราะเรารับการบังเกิดใหม่โดยพระวิญญาณของพระองค์ พระวิญญาณพระเจ้าสถิตอยู่ในเรา จึงพระวิญญาณพระองค์เผยแพร่ข่าวประเสริฐทั้งผมเลย แล้วเพราะว่าความรักของพระเจ้าได้เข้าสู่จิตใจของเราทางพระวิญญาณพระองค์ การเผยแพร่นั้นการประกาศนั้น ไปด้วยแต่ความรัก ของพระเจ้า และเพราะเราเผยแพร่เรื่องอาณาจักรพระเจ้าด้วยแต่ความรักของพระองค์ เป็นพยานแก่คนนั้น ถึงเขาไม่ลืมเลย แล้วหลังจากวันนั้นเขาหาทุกคนเลยเล่าให้ฟังว่าเกิดอะไรขึ้นแล้วคนที่มาลุกจากผมที่เที่ยวเขาได้ยินกันหมดเลยว่า คนนั้นชื่อโทนี่ ที่เมื่อก่อนเป็นคนโหดร้าย เปลี่ยนจริงๆมีแต่ความรัก ของพระเจ้า ถ้าการประกาศ เผยแพร่พระกิตติคุณของพระคริสต์ข่าวประเสริฐเรื่องอาณาจักรพระเจ้า ไม่มีแต่ความรักของพระองค์ไม่มีแต่การกระทำ จะไม่ได้เป็นพยานแก่บรรดาประชาชาติองค์พระ Jesus Christ ทรงตรัสไว้ว่าด้วยสาเหตุนี้ ที่เรารักคนอื่นเหมือนพระคริสต์ทรงรักเรา คนทั้งปวงทุกคนเลยคนในโลกนี้จะได้รู้ว่า เราเป็นศิษย์ ของพระองค์ แล้วเราจะรักคนอื่นเหมือนพระคริสต์ทรงรักเราได้ไง โดยเรารับการบังเกิดใหม่โดยว่าความรักกับพระเจ้าได้เข้าสู่จิตใจของเราทางพระวิญญาณของพระองค์และด้วยแต่ความรักนั้นเราออกไปประกาศข่าวประเสริฐ จะเป็นข่าวประเสริฐเรื่องอาณาจักรของพระเจ้า เพราะว่ามีแต่ความรักของพระองค์ แล้วการประกาศข่าวประเสริฐอาณาจักรพระเจ้านั้นที่มีแต่ความรักของพระองค์ จะเป็นพยานแก่บรรดาประชาชาติ เมื่อก่อนนี้ก่อนโควิด -19 เราจะไปที่ถนนสุขุมวิทอาทิตย์ละ2และ3ครั้ง ออกไปเผยแพร่พระกิตติคุณพระ Jesus Christ แม้ว่าเป็นซอยนานา แม้ว่าเป็นสุขุมวิทซอย 3/1 แม้ว่าเป็นสุขุมวิทซอย 5แม้ว่าเป็นสุขุมวิทซอย 23ซอยคาวบอย เราจะออกไปทุกอาทิตย์เลย 2 ถึง 3 ครั้งถ้าเราอยู่กรุงเทพถ้าไม่ได้เดินทางไปต่างจังหวัด และออกไปเผยแพร่ประกาศเรื่องอาณาจักรของพระเจ้าที่ไม่ใช่มีแต่คำพูดเฉยๆ ใช่เราใช้เสียงประมาณ20นาที แต่เราอยู่ที่นั่นทุกวันเลยตอนนั้น2 ถึง 3 ชั่วโมง เพราะการประกาศเรื่องอาณาจักรพระเจ้านั้นจะมีแต่ความรักที่มีแต่การกระทำ เพื่อจะเป็นพยานแก่บรรดาประชาชาติ แล้วหลายปี เจอผู้ชายคนหนึ่ง เขาทำงานสำหรับสถานที่อาบอบนวด เพื่อจะนำคนต่างชาติไปเที่ยวที่นั่น แล้วเขานำได้กี่คน เขาจะได้คอมมิชชั่นเขาจะได้เงิน เห็นผมออกไปเผยแพร่พระกิตติคุณพระเยซูคริสต์เขาจะมาต่อต้าน จะมาด่าผมเลย ทุกวันที่เราเจอกันอาทิตย์ละ2และ3ครั้ง หลายปีเลย เขาจะมาด่าผมเลย ใช้แต่คำที่หยาบใหญ่ที่สุดเลย ใช้คำที่จะคิดว่าผมเป็นสวนสัตว์เลยเพราะจะเล็กผมเป็นสัตว์ทุกชนิดเลย จะมาด่าว่าผมเลย แล้วจะมีแต่เสียงดัง ดังมากถึงคนอื่นจะดูเกินเยอะ บางครั้งคนอื่นต้องจับเขาเพราะเขาจะมาตีเราด่าเราไม่ใช่ด่าอย่างเดียว จะมาตีเราด้วย โดยมีคนอื่นจะห้ามเขา เจอเขาทุกอาทิตย์เลย2 ถึง 3ครั้งเลยหลายปีเลย มีช่วงหนึ่งเขาหายไปไม่ได้เจอหลายปีอีก แล้วมีวันหนึ่งผมกับครอบครัวไปเผยแพร่ไปกิตติคุณพระเยซูคริสต์หลังจากเผยแพร่เสร็จแล้วในเสียกนั่นนาในสุขุมซอย3/1เราจะจับคนที่และร้อนที่ขี้เมา จะจับทำไมเพื่อจะพาเขาไปกินข้าว สงสารด้วยแต่ความรักกับพระเจ้า เขาติดเหล้าถึงเขาจะลืมกินข้าวพอเขาได้ตังค์เมื่อไหร่ เขาจะรีบไปซื้อเหล้าเขาติด เขาบังคับตัวเองไม่ได้ เราเองก็รู้อย่างนี้ด้วยแต่ความรักกับพระเจ้า จะพาเขาไปกินข้าว เมื่อเขาจะกินข้าวแล้ว กินแล้วเขาจะหายจากเมาเลย และเมื่อเขาหายแล้ว เราจะได้ช่วยโอกาสเผยแพร่พระกิตติคุณของพระคริสต์ให้แก่เขา จะจับหลายคนเลยที่นอนที่เล่มถนนให้เขาเดินตามผมเลย เพื่อจะไปเลี้ยงอาหาร บางคนเอาแต่เงินอย่างเดียวไม่ได้ แต่ถ้าอยากกินข้าวมาตามผมเลย เขาไม่อยากจะกินข้าวเขาจะได้ตังค์เพื่อจะกินเหล้าแต่สุดท้าย เขารู้ ต้องไปผมกับกินข้าวด้วย แต่ถึงจะให้เขารู้อย่างนั้น ใช้เวลานานๆหน่อย เพราะเขาอยากจะได้ตังค์เขาจะกินเหล้าอย่างเดียว จะต้องให้เขาไปกินข้าว เขาจะกินเหล้าจะต้องพาเขาไปกินข้าว แล้วมีวันนั้น คนนั้นมาช่วยผมเลย ที่เคยด่าผมหลายปีก่อน ที่เคยจะตีผมหลายปีก่อน แล้วเห็นเขาผอมมาก แสดงว่าเขาไม่สบายหนัก ที่เขาหายไปนานๆแล้ว และเขาจะไม่ช่วยผม บอกคนเร่ร่อนนั้นว่า ไปกับคุณโทนี่นะ เขาจะไม่ซื้อเหล้านะแต่เขาจะซื้อข้าวให้กินและเขาจะพูดต้องฟังเขาด้วยเอ้าคิดว่าเป็นพี่น้องเขาไหมเป็นคนละคนเลย แต่เป็นคนนั้นจริงๆเลยผอมลงแต่เป็นคนนั้นจริงๆเลย เมื่อจับคนและน้องเราจะข้ามถนนเพื่อจะเลี้ยงอาหารถามคนนั้นว่า ไปกินข้าวด้วยกันไหม เขาเหมือนจะร้องไห้เลย และเดินตาม เขาเดินไม่เคยได้ หายจะไม่รู้ไม่สบายเลยไม่รู้อยู่โรงพยาบาลกี่ปีแล้วเดินไม่เคยได้ แม้ว่าคนขี้เมา พาเขาข้ามถนนลำบากอย่างไรพาคนนี้ข้ามถนนก็ลำบากมากกว่าเพราะเดินไม่เคยได้ เมื่อเรานั่งสั่งอาหารเขาจะกินข้าวเราจะอธิษฐานให้เขากินข้าวก่อนกินข้าวเสร็จแล้วผมเผยแพร่ให้เขาคนนั้นยังอยู่ฟังผมเลย น้ำตาไหลและเขายิ้มใส่ผมด้วย เราเห็นว่า อีกหลายอาทิตย์ต่อไป มีวันหนึ่งผมเผยแพร่เสร็จแล้ว กำลังจะเรียกแท็กซี่กลับไปที่พักประมาณ4 ทุ่ม เห็นเขาอยู่ที่สี่แยก ลูกสาวอายุประมาณ10 ขวบ12 ขวบ จะดึงมือเขาป้าป้ากลับบ้านสิป้าป้ากลับบ้านเขาไม่ยอมไปกับลูกสาว ผมมาถามว่าเกิดอะไรขึ้นเป็นอะไร เขาเล่าให้ฟังว่าในบ้านไม่มีอาหารกิน ไม่มีไฟเลยไฟดับแล้วไม่มีไฟ เขาไม่อยากจะกลับบ้าน แต่เขาทำงานได้เพราะเดินไม่ได้พาแขกไปที่สถานที่อาบอบนวดไม่ได้แต่เขาไม่อยากจะกลับบ้านเลยตรงกันเท่าไหร่แค่กี่ร้อยบาทเองเลยผมเอาเงินให้ผมของผมให้เขาเลยผมต้องเดินกลับบ้านในวันนั้นพอเอาเงินให้เขาเขาได้กลับบ้าน ได้เห็นว่าเขาทำงานไม่ได้แล้ว แล้วเมื่อเราไปเผยแพร่ไปเกี่ยวกับพระ Jesus Christ ตอนนั้นเราจะเอาเงินพิเศษเจอเขาเมื่อไหร่ให้เขาเลยเขาจะรีบกลับบ้านขอพระเจ้าทำแบบนั้นต่อไป บางครั้งเขาจะได้ยินเสียงเขาจะมาหาภรรยาก็จะมีเงินนั้นให้เขาเขารีบกลับบ้านเลย แต่มีวันหนึ่ง เขาไม่กลับบ้าน เขาอยากยืนอยากจะคุยด้วย หลังจากเผยแพร่เสร็จแล้วเขาก็คุยกับผมว่า เขาเล่าให้ผมกับภรรยาฟังว่า คุณโทนี่ไม่รู้จักผมแต่ผมรู้จักโทนี่ดีเลย เพราะว่าเรามาจากค่ายเดียวกันเขาเป็นรุ่นเก่าผมไม่รู้จักเขาเขารู้จักผมเลยและมาติดต่อผมตอนที่ต่อยมวยในหนังสือมวย หรือว่าผมเป็นนักมวยแบบไหนเคยผมต่อยทีวีด้วย แล้วได้ยินว่าผมมาเชื่อในพระ Jesus Christ แขวนนวมช่วยเปลี่ยนเขาบอกว่าเขาไม่เชื่อ และเห็นผมเผยแพร่ เขาไม่อยากเชื่อว่าเป็นจริง เขาเล่าให้ฟังว่าด้วยแม่น้ำตาไหล ที่เขามาด่าผมหลายปี ที่มาเอาเรื่องกับผมเพราะเขาอยากลองดูว่า สิ่งที่เรามีเป็นจริงไหม และเขามองที่ภรรยาที่มีน้ำตาไหล พระเยซูเป็นจริง เปลี่ยนชีวิตของโทนี่ได้เลย อีกแค่กี่วันต่อไปเขาตายไปแล้ว แต่เราได้เป็นพยาน ฝ่ายพระคริสต์ให้แก่เขา โดยว่าเราประกาศข่าวประเสริฐเรื่องอาณาจักรของพระเจ้า คือโดยแต่ความรักของพระองค์ ไม่ได้มีแต่คำพูดเฉยๆ มีแต่การกระทำด้วย ถึงจะเป็นพยานฝ่ายพระราชชาติได้ เพราะองค์พระคริสต์เจ้าทรงตรัสไว้ว่าด้วยสาเหตุนี้คนทั้งมวลจะได้รู้ว่า เราเป็นศิษย์ของพระองค์ โดยเรารักคนอื่นเหมือนพระคริสต์ทรงรักเราเป็นความรักที่เขาเห็นได้ เป็นความรักที่มีแต่การกระทำไม่ใช่มีแต่คำพูดเฉยๆ เป็นแต่ความรัก ของพระเจ้าเพราะว่า พระเจ้า ทรงเป็นความรัก อีกครั้งหนึ่ง พระเจ้าผู้ทรงสร้างฟ้าทรงโลก ทรงรักเราก่อนที่เรารักพระองค์ ทรงรักเราทุกคนทรงประทานพระบุตรพระองค์เสด็จเข้ามาในโลกนี้เพื่อจะทรงช่วยโลกนี้รอดจากความผิดบาปของเรา แล้วใครก็ได้ที่มาขับใจเสียหมายเชื่อเต็มใจในพระบุตรนั้น ในองค์พระเยซูคริสต์เจ้า จะได้รับความรอด ขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาทุกท่านขอให้มาขับใจเสียใหม่เชื่อเต็มใจในองค์พระเยซูคริสต์ขอพระเจ้าทรงเอาไว้พระพร